ก่อนนอนคืนนี้อย่าลืมตั้งคำถามนี้กับตัวเอง 1. วันนี้ฉันสามารถช่วยเหลือใครได้บ้าง 2. วันนี้ฉันมีความสุขกับอะไรมากที่สุด 3. วันนี้ฉันได้เรียนรู้จากอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวสถานการณ์ต่างๆ นั่นมันจะเป็นการฝึกให้คุณเป็นคนรู้จักการให้อภัย 4. วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความปรารถนาใหม่ และสิ่งนั้นฉันต้องการให้มันเข้ามาในชีวิตของฉัน นั่นมันเป็นการตั้งเป้าหมายความสำเร็จที่คุณต้องการอยากให้มันเกิดขึ้นในอนาคต 5. วันนี้ฉันรู้สึกชอบอะไรมากที่สุด และสุดท้ายข้อที่ 6 ก็คือ วันนี้ฉันรู้สึกซาบซึ้งกับอะไรบ้าง และฉันรู้สึกว่ามีอะไรที่มาเกื้อหนุนชีวิตฉันบ้าง การตั้งคำถามเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้เราสามารถทบทวนสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราในทุกๆวัน และคำถามเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เสมอ วันนี้อย่าลืมนะคะ ลองฝึกตั้งคำถามเหล่านี้ก่อนนอนในทุกๆวัน เพื่อทำให้เราได้ทบทวนการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันให้มันดีขึ้น วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุชสวัสดีค่ะ